สวัสดีครับ มีหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามานะครับว่าทำ AI นะครับให้เป็นภาพใบหน้าของเราทำยังไงหนึ่งละสองนะครับ ถ้าเราอยากให้ภาพ AI ของเรานั้นนะครับ มันเป็นวิดีโอแบบเนี้ยนะครับ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่สร้างภาพ AI แล้วก็เอามาทำเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะไปสร้างภาพก็จะต้องไปที่ Bing AI นะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ไปที่ Bing Image Creator นะครับ จากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าไปที่ Bing เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นคำสั่งอยู่ตรงนี้หรือว่า prompt นะครับ ว่าเราอยากได้ภาพอะไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างภาพนี้นะครับ ผมก็จะใช้ภาพว่าเป็นผู้ชายนะครับ ที่ตัดผม skinhead อย่างเงี้ยนะครับ ใส่เสื้อยืดสีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อธิบายตามนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ จริงๆ มันใช้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นภาษาไทยดูนะครับ เป็นผู้ชายไทยนะครับ ตัดผมแบบ skinhead นะครับ skinhead นะครับ แล้วก็สวมเสื้อยืด สีน้ำตาลนะครับสวมสวมเสื้อยืดสีน้ำตาลอ่าเราก็พิมพ์ตามสิ่งที่เราอยากได้เลยนะครับอ่ามีพระนะครับกำลังเดินกำลังเดินบิณฑบาตอ่ามีพระกำลังเดินบิณฑบาตแบบนี้นะครับ มีพระกำลังเดินบิณฑบาตพื้นหลังนะเพื่อให้ภาพมันออกมาสวยงามก็ระบุไปเลยพื้นหลังเป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขาท้องฟ้าดอกไม้อะไรก็ว่าไปนะครับ ท้องฟ้าสวยงามอะไรพวกนี้นะครับอ่ะลองแค่นี้ก่อนนะครับ สวยงามเนี่ยครับ อันนี้เป็น prompt แบบภาษาไทยนะครับ จริงๆเราสามารถเอา prompt ตัวนี้นะครับ ไปแปลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสั่งเป็นภาษาไทยดูนะครับ ว่ามันจะได้ฟอนต์ยังไงนะหน้าตาเป็นยังไง prompt นี้นะครับ ในขณะที่เรารอนะครับ เราก็จะใช้วิธีการสลับใบหน้า AI นะครับ ผมก็จะเปิดแท็บมารอเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า swap face นะครับ swap face แล้วก็มีหลายเว็บนะครับที่ผมสอนไปแล้วนะครับ ง่ายสุดก็คือ face swapper นี่แหละนะครับ face swapper เราก็เข้ามารอไปเลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่ตัวแรกเลย image face swap ตรงนี้นะครับ ก็กดปุ่มลูกศรตรงนี้ได้เลย แล้วก็เข้ามารอตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาภาพอะไรมาใส่ยังไงนะครับ อันแรกนี่ให้เป็นภาพของเรานะครับ ตัวนี้คลิกนะครับ เป็นภาพของเรา ให้เอาใบหน้าเรามาไว้ก่อนนะครับเอาภาพใบไหนก็ได้ที่เป็นใบหน้าของเรานะครับ เปิดเข้ามารอนะครับ จากนั้นอ่ะเรามาตรงนี้นะครับ เราจะเอาภาพนะครับสมมติว่าผมจะเอาภาพนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดดาวน์โหลดเลยนี่ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ save พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็มา swap face นะครับเราก็มาตรงนี้นะครับ add target image นะครับ ก็เอาภาพที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยนะครับ open เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม start face swap นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ในขณะที่เรารอสลับใบหน้านะครับ เราก็จะไปที่อีกเว็บหนึ่งเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ พิมพ์คำว่า Luma นะครับ AI นะครับ L U M A นะครับเนี่ยมาละ Luma AI นะครับ กด Enter เข้าไปเลยนะครับ Luma Dream Machine นะครับ ไปที่เว็บนี้นะครับ จากนั้นนะครับนี่นะครับก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ try now นะครับ try now แล้วก็ sign in with Google นะครับ แล้วก็ sign in log in เข้ามานะครับ เราจะเข้าบัญชีไหนก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะใช้บัญชีอีเมลนี้นะครับ ก็ sign in เข้ามานะครับ เสร็จแล้วอ่ะมาดูอ่านี่นะครับ เปลี่ยนหน้าเราเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เปลี่ยนใบหน้าเป็นใบหน้าเราเรียบร้อย จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดภาพลงมาก่อนนะครับเนี่ยดาวน์โหลดลงมา เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ Luma นะครับเนี่ยเราก็กดไปที่รูปตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์รูปตรงนี้ แล้วก็ไปเอารูปที่เราสลับใบหน้าเรียบร้อยเข้ามานะครับ กด Open เข้ามาแบบนี้เลยนี่นะครับ ทีนี้เราใส่ prompt ครับเนี่ย type some text or add image ตรงนี้นะครับ พอเราใส่รูปเข้ามาแล้วเราก็พิมพ์ prompt ว่าเราอยากให้มันสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับ โดยการอาจจะใช้มุมกล้องก็ได้เป็นซูม เป็น pan อย่างเงี้ยนะครับ หรือนะครับเอาง่ายๆเป็น movie ให้มันทำเองก็ได้นะครับ เอาสั้นๆนะครับไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะสมมติว่าผมจะให้มันสร้างภาพออกมาในแนวภาพยนตร์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า movie M O V I E นะครับ แล้วก็กด enter หรือคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเข้าคิวนะครับ ก็คือจะทำการวิเคราะห์ภาพนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนี่นะครับ in queue เห็นไหมครับ in queue มันก็จะทำการสร้างภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อสร้างภาพเสร็จเนี่ยตัวอย่างนี้เห็นไหมครับที่ผมสร้างไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นภาพที่สร้างสำเร็จแล้ว มันจะได้ความยาว ห้า วินาทีนะครับ ในการสร้างเนี่ยครับให้ได้ได้ความยาว ห้า วินาทีนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ภาพนะที่ ยาวขึ้นนะครับ มันก็จะมีปุ่ม extend นะครับเนี่ยเขาเรียก extend ก็คือเพิ่มเพิ่มเวลาอีกนะครับ มันก็จะได้ยาวขึ้นอีกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูผลลัพธ์กันนะครับเห็นไหมครับ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เริ่มจากนะครับการใช้พร้อมสร้างภาพที่เราต้องการขึ้นมา แล้วก็มาสลับใบหน้านะครับ สลับใบหน้า แต่งภาพให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมาที่ Luma AI นะครับ แล้วก็สั่งพร้อมนะครับให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ อาจจะเป็นการแพนกล้องซูมกล้องนะครับ หรือนะครับสั่งเป็น movie เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการแบบละเอียดกว่านั้นนะครับ ก็ใส่พร้อมให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรารอดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับเรียบร้อยนะครับ เมื่อนะครับทำสำเร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถคลิกดูตัวอย่างนะครับ ภาพเคลื่อนไหวของเราเป็นวิดีโอเรียบร้อยเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ หรือจะ extend เพิ่มเวลาก็ได้นะครับ นี่คือวิธีการนะครับทำ เอ ไอ จากภาพนิ่งนะครับ กลายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่า Luma เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งที่ทำภาพเคลื่อนไหวหรือว่าทำวิดีโอได้สมจริงที่สุดเลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ